ขุนทองตอนที่สองความเดิมตอนที่แล้วขุนทองเป็นทาสหนุ่มในเรือนของหลวงพิชิตไพรีที่มีธิดาสาวชื่อแม่หญิงพิกุลและต้นห้องสาวชื่อนางกำไลที่คอยดูแลเอาใจใส่ขุนทองอยู่เสมอหมื่นกล้ากลางสมรนลูกชายของหลวงอักค,คีพินาศมาติดพันพิกุลอยู่แต่พิกุลไม่สนใจขุนทองได้เรียนหนังสือและวิชาเพลงอาวุธจากตาแจ้งบ้า ที่อาศัยอยู่ท้ายสวนของหลวงพิชิตแต่ถูกกำชับว่าไม่ให้บอกใครวันหนึ่งคุณทองลืมตัวต่อโครงกับพิกุลในขณะที่หลวงพิชิตมาเห็นเข้าพอดีจึงโกรธมากเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังเรื่องราวของโจรนอกพงศาวดารในสมัยเสียกรุงครั้งที่สองคุนทองได้นบัดนี้ หลวงนายเรียกใครหรือขอรับมึงมาก็ดีแลลวไอเ้เยือนจัดการลากไอ้คุณทองที่นั่งยองๆอยู่เนี่ยไปโบยซะสองยกให้ครบหกทีเดี๋ยวเนี่ยฮะเออแล้วแล้วไอ้คุณทองมันทําผิดอันใดหรือขอรับมันบังอาจอมองหน้าแถมยังกล้าต่อปากต่อคําเจรจาด้วยพิกุลลูกสาวกูทั้งนั่งนี่กูสั่งห้ามไว้แล้วนะไม่ให้ท้าหรือไพร่าชายคนไหนทําเช่นนี้เออต้องรายงานมึงด้วยหรือเปล่าเนี่ย หามไม่ได้ขอรับไปไอ้ขุนทองไปกับข้าหาเรื่องเจ็บโตจนได้นะเองเดี๋ยวก่อนในเยือนอย่าเพิ่งพาขุนทองไปคุณพ่อเจ้าคะถ้าจะมีคนผิดก็คงจะเป็นลูกเองมากกว่าเจ้าคะ่ะเพราะขุนทองเขากำลังขุดดินอยู่ดีๆลูกก็เข้ามาถามเขาว่าปลูกอะไรเขาก็เลยต้องเงยหน้าพูดกับลูกทั้งๆท,ที่ไม่ได้ตั้งใจเจ้าค่ะใช่ไหมกําไร ใช่เจ้าข้าหลวงนายกำไรก็ได้ยินแม่หญิงพี่คุณถามพี่ขุนทองเหมือนกันฮึงั้นก็แล้วไปไอท้ทาสชายที่มาเมียงมองอยู่แถวเนี่ยดูเป็นตัวอย่างไว้ถ้าใครขืนมาววแวกับลูกสาวข้าหรือก,กล้ามองหน้าอีกแล้วก็ฮึรับรองต้องเจอดีแน่ๆ เอ็งนี่มันโชคดีแท้ๆนะที่แม่หญิงพี่กุลออกปากช่วยไว้เพราะแม่หญิงเป็นคนใจดีมีเมตตาละสิพี่เยอือนเอ้ยถึงกับยกมือไหว้ทั่วหัวเฉยหรือว่าไอ้ขุนทองหลวงนายของเรานี่นะก็หวงลูกสาวราวกับจงอางหวงไข่อย่างไงอย่างนั้นแม้แต่มองหน้าก็ยังทาไม่ได้เลยแต่แม่หญิงก็งามซะจนใครได้เห็นเป็นไหม่อาจจะละสายตาไปได้ซะด้วยเอ็งอยากลองดีกับคําสั่งของหลวงนายหรือไงวะไอ้เฉ่ง ก็แค่พูดให้ฟังเท่านั้นใครมาจะกล้าเสียงล่ะใครปลังอะนะก็ไม่อยากลังลายเหมือนกันลรอวะที่จริงอะมองหน้านางกำไรเนี่ยนะน่าจะปลอดภัยกว่านั่นนี่ยแต่ก็อาจจะถูกข่าด่าเอาง่ายๆเมื่อกี้นี้พี่ขุนทองตกใจมากหรือเปล่าจ๊ะข้าไม่ควันอ่อนขนาดนั้นหรอกว่ากำไลโอ้นแต่ถ้าเป็นพี่ปลังแล้วก็ไม่แน่นนะยกเว้น แต่ถ้ากำไรจะมาปลอบใจพี่ <c oughs> ไว้ชาหน้าตอนไ <c oughs> บ่ายดีกว่ามากไอ้ปลังเถ <c oughs> ้ยหน้ายังกะคังคก <c oughs> ยางหัวไม่ตกไง่าวะถึงไม่เจียมตัว <c oughs> อีกกำไรขอแช่งให้รูปชั่วตัวดำหลังงอเป็นอีกพอทีเองนี่ก็ปากยังกะตะไก่จ,จริงๆนะนังกำไรเดี๋ยวชาตินี่ก็หาผัวไม่ได้เท่านั้นเอ <c oughs> แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันข้าเห็นเนื้อคู่ของเองอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลซะแล้วสิ พูดเหมือนใจแอบแฉงเลยนะนี่เองวัดจริงไหมวะไอขุนทองนั่งไปยาวค่ะนี่เธอไม่ใช่พี่เอือนพูดนะมีหวังถูกด่าแนนะ่ไปดีกว่าหุย <c oughs> นังกำไรเนี่ยนะงอนป่องป่องออกไปแล้วเลยเนี่ยเฮ้ <c oughs> แต่สงสัยจะอายมากกว่า <c oughs> นี่ข้าอิจฉาเองจริงๆนะไอขุนทองพวกไพร่สาวเนี่ยนะโดยเฉพาะนังกำไรทำไมทำไมถึงได้มองแต่เองเท่านั้นเนี่ยฮึเฮ้อ ไอ้ปลังมันไม่รูปหรอบ้าให้มันรู้ไป ค่อไม่เป็นไรใช่ไหมกำไรก็เห็นยิ้มแย้มแจ่มใสดีนี่เจ้าค่ะแม่หญิงยิ่งถ้ารู้ว่าแม่หญิงพี่คุณของนางกำไรเป็นห่วงเป็นใย,ยอย่างเงี้ยพูดให้ดีนะกำไรฉันห่วงทุกคนที่เป็นไพร่ในเรือนเหมือนกันทั้งนั้นแหละอยาแต่พี่ขุนทองเนี่ยเขาว่าเป็นท่าในเรือนเบี้ยคำนี้ยหมายความว่ายังไงเหรอเจ้าค่ะแม่หญิงที่จิงขุนทองเขาก็เป็นแค่ท่าธรรมดา เพราะทาตในเรือนเบีย้ยเนี่ยหมายถึงลูกของทาตชายหรือทาตหญิงที่ได้กันแล้วมีลูกออกมาอ๋อลูกก็ต้องเป็นทาตโดยไม่ต้องทำสัญญาขายตัวใช่ไหมเจ้าคะว้าอย่างนี้ก็แย่สิแย่ตรงไหนกําไรคิดจะมีผัวเป็นทาตของคุณพ่อหรือไงแม่กําไรยังวิคิดไปไกลถึงอย่างนั้นหรอกเจ้าคะ่ะแม่หญิง ยิ่งเรื่องมีผัวน่ากลัวว่าแม่หญิงทำไมกลัวว่าฉันจะทําไมพูดมาให้หมดเดี๋ยวนี้นะไม่งั้นจะจิกให้เนื้อขาจริงๆด้วยเออพี่กุลมาอยู่นี่เองมื่นกล้าเข้ามาหาออกไปช่วยดูแลให้บ่าวไพรหาน้ําท่าให้พี่เขาหน่อยสิอย่าทําหน้าอย่างนี้รู้ไหมตามธรรมเนียมไทยแท้แต่โบราณใครมาถึงเรือนชานต้องต้อนรับ ไปออกไปกับแม่จ้ะแม่ระครังช่วยนังกำไรไว้แท้ท คุกุณมันก็คงลงมาออกล้าดูคนของอาซ้อมดาบซ้อมมวยให้สำ้านสตาก่อนดีกว่านะนั่นๆมากระไรเห็นไงทุคุณเดินตามแม่มาด้วยท่าทางที่เต็มใจสง<อ><ๆ>สัยจะต้องสแสดงให้ดูซะแล้วว่าพี่กล้าคนนี้มีฝีมือสักแค่ไหนผู้หญิงส่วนใหญ่ไม่จะชอบคนเก่งอย่างนะเอาน้ำท่าให้พี่เขากินหน่อยสิ นี่น้ำฝนทั้งปีบ้างอามีดอกมะลิลอยหน้าน้องส่งให้แล้วพอกลาสรับไปดื่มสิจ๊ะชื่นใจจริงๆจ๊ะอาหลวงขอรับถ้าผมชักจะคันไม้คันมืออยากจะยืดเส้นยืดสายสักหน่อยก็เอาสิต่คอยั้งมือให้คนท้องอาสักหน่อยนะพ่อกลา ว่าแต่ว่าจะซ้อมกับใครดีละ่ะเอาไอ้ไพรที่นั่งกอดเขา่าดูคนอื่นฝึกซ้อมนั่นก็ได้ขอรับรูปร่างข้อรำม,มัน่ําสัดดีคงจะมีฝีมือมัอนกาะน,นั่นมันขุนทองนี่ทำไมทุกคนมองข้าแล้วบุยใบายมาถึงไอ้ขุนทองถอยก่อนดีกว่าวะขาดผิดแล้วเราต้อกลา้าไอ้ขุนทองนั่สู้คนซะที่ไหนมันชอบแต่ดูเท่านั้นอะ วันวันนึงไม่เคยมีเรื่องจะสูกส้ก็ตกมือกับใครนั่นเห็นไหมมันเลี่ยงออกไปแล้วเห็นไหมเกิดเป็นชายอ่ะมันไม่สู้คนก็นับว่าเสียชาติเกิดนะขอรับอาหลวงงั้นเอาไอ้คนตัวใหญ่หนวดเฟิร์มนั่นก็ได้อ๋อไอ้เยือนเป็นหัวหน้าไพร่ในเรือนของอาน่าอาออทุกคนหยุดซ้อมเดี๋ยวนี้ยอเยออเยยออืไอ้เยือนมานีน่เด้มีเรื่องอนไดขอรับหลวงนาย เอ็งช่วยเป็นคู่ซ้อมมวยกับหลานชายข้าหน่อยสิว่าเยืน่นเอ็งก็เหมือนตัวแทนไพรในเรือนข้านอย่าทำให้เสียหน้าซะละแต่ก็ต้องรู้จักยั้งมือไว้พอแตะก็หยุดไม่ต้องถึงขั้นเอาไปเอาตายกันหรอกนะขอรับลวงนายไหวครูก่อนไมมขอรับท่านหัวหมืน่นเสียเวลาน่ะระวังเขาจะบุกแล้วนะเอ้าเอ้เอา,เอา,เอา ยืนเป็นอะไรทําไมต้องให้ไอ้ปลังไอ้แฉ่งฮิวปีกเหมือนหมดเรี่ยวหมดแรงมาอย่างงี้หน้าตาก็ปูดเขียวเหมือนไปโดนอะไรมาด้วยเฮ้ยก็โดนเหมือนกล้าซ้อมอะไรสิวะทําไมต้องซ้อมกันรุนแรงนักล่ะเหมือนเอาจริงเลยนะอุ้ยข้าน่ะซ้อมแต่หัวหมื่นเขาไม่ยอมยั้งมือให้อายเลยโดนเขาชุดใหญ่อย่างนี้ทั้งเจ็บทั้งอายขายหนะ้าซะด้วยสิ มือ่งาเขาบอกว่าเป็นมวยชัย,ยามันน่าจะเจอกับมวยท่าเสาฮึเอ็งว่าอะไรนะไอ้ขุนท<ป>องเปล่าจะเปล่าฉันว่าพี่เยือนเป็นเสาหลักของบ้านเราแต่มาถูกคนอื่นมาโยกเอาจนคลอนไหวแต่ฉันไม่เชื่อหรอกว่าพี่เยือนน่ะสู้มือกล้าน,นั่นไม่ได้เรามันเป็นไพร่บางทีก็ต้องอดทนไว้ที่จริงไม่สู้ใครอย่างเองก็ดีเหมือนกัน ไม่ต้องเจ็บตัวอแต่ไขุณทองก็เจ็บที่หัวใจนะพี่อ่ะมาขึ้นขี่หลังฉันดีกว่าเดี๋ยวจะพาไปส่งที่เรือนให้อ่ะ,อะตัวหนักไม่เท่าไหร่อย่างนี้แบกได้สบายอืมไอ้ขุนทองนี่มันข้อลำไม่เบาเท่าไหร่ดูสิว่าไอ้แชงแบกพี่เยื้อนเดินอ้าวไปแล้วเห็นไหมฮะน่าเสียดายที่มันใจมดไหวปลัง สู้เราสองคนยังไม่ได้เอ็งกับข้าจะไปดูข้อซ้อมมวยกันอีกไหมเฮ้ยเอ็งอยากไปก็ไปสิดีไม่ดีเหมือนกล้าชี้เอาเป็นคู่ซ้อมด้วยก็ความซวยมาเยือนเหมือนอย่างพี่เยือนเท่านั้นน่ะงั้นไปนั่งดวดกระแช่กันดีกว่านี้่พอเมาแล้วก็หลับสบายไม่เจ็บตัวและก็ไม่เจ็บใจเออก็ไปสิว่าไอ้แชงข่าชักเปลี่ยวปากซะแล้วอ่ะเฮ้ย